สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยอยากรู้กันดีกว่านั่นเองนะครับ เกี่ยวกับตัวของ Miss Marvel เรียกได้ว่าซีรีส์ Miss Marvel ออกมาแล้วเนี่ยดูจะเป็นซีรีส์ที่มีการถกเถียงกันมากที่สุดของซีรีส์ Marvel เลยนะครับ มีทั้งคนชอบไม่ชอบนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าคนไม่ชอบเองเนี่ยก็มีหลากหลายประเด็นนะครับผมตั้งแต่มีเหตุผลไปจนถึงไม่มีเหตุผลเลยถูกไหมแบบโอ้โหก็กูเกลียดแบบนี้กูเหยียดแบบนี้อ้าวไม่ชอบซะเลยนะครับหรือบางคนอาจจะบอกว่ามันเด็กไป หรือว่ามันอาจจะแบบโชว์เรื่องราวของการยัดเยียดมากเกินไปหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นด้านวัฒนธรรมเองก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านเชื้อชาติเองก็ตาม ซึ่งอันนี้ก็นานาจิตตังนะครับผมไม่สามารถไปบอกแทนใครได้ แต่มีเรื่องหนึ่งเนี่ยที่หลายๆคนเนี่ยรู้สึกไม่พอใจมากๆเลย อันเนี้ยเป็นเรื่องสำหรับแฟน comic นั่นเองนะครับเพราะเรียกได้ว่าตัวของ Miss Marvel ใน comic กับ Miss Marvel ในซีรีส์เองอะได้มีการเปลี่ยนพลังไปเลยนะครับ คือเรียกได้ว่าโดยปกติแล้วอ่ะเราจะเห็นฮีโร่จากทาง Marvel เองที่มาจาก comic มาอยู่ในโลกภาพยนตร์พลังมันก็จะไม่ได้เปลี่ยนมาจากเดิมมากถูกไหมอาจจะมีการเปลี่ยนที่มาหรือว่าเปลี่ยนอะไรไปนิดหน่อย แต่โดยรวมเองเนี่ยมันก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับ แต่นั่นไม่ใช่กรณีของ Miss Marvel เพราะว่า Miss Marvel เนี่ยเปลี่ยนไปค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนั่นเอง โดยพลังของเธอใน comic เนี่ยนะครับผมตัวของเธอเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยน adapt ร่างกายตัวเองได้นั่นเอง ซึ่งเรียกง่ายๆนะครับผมไม่ต้องแบบไปลงลึกทุกความสามารถทุกพลังหรอก ตัวของเธอเนี่ยเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวเองได้ครับ และมันก็จะออกมาในรูปแบบของมนุษย์ยางยืดแบบลูฟี่นั่นเอง คือขยายส่วนต่างๆได้ แล้วก็ยืดหดส่วนต่างๆนั่นเอง แล้วก็รวมไปถึงการเปลี่ยนหน้าตาของเธอไปเลย แต่อะพลังที่คนจำมาเนี่ยก็คือการที่เธอยืดหดขยายได้ อารมณ์เป็นเหมือนลูฟี่แห่งจักรวาลมาเวลอะไรแบบนี้ แต่พอมาอยู่ในเวอร์ชั่นของซีรีส์เนี่ยโอ้พลังมันเปลี่ยนไปเลยถูกไหมเธอไม่ได้ยืดหดขยายร่างกายได้อีกต่อไปแล้ว แต่เธอเนี่ยนะครับผมสามารถสร้าง light construct ขึ้นมาได้ก็คือวัตถุที่แบบเป็นเกิดมาจากพลังเป็นแสงขึ้นมาเนี่ยแล้วก็เรียกได้ว่าลักษณะของมันถ้าจะให้พูดว่ามันเหมือนกับอะไรเนี่ยก็คงจะบอกได้เลยว่ามันเหมือนกับ Green Lantern มากๆถูกไหม Green Lantern ของฝั่งจักรวาล ดี ซี นั่นน่ะเหมือนกันเลยนะครับคือหน้าตาก็คล้ายๆกันแถมตัวของ Green Lantern เนี่ยใส่แหวนถูกไหมตัวของ Miss Marvel เองใส่กำไลนะครับเรียกได้ว่านี่มัน Green Lantern ของ Marvel ชัดๆทำให้แฟน comic เนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าอุ้ยจะเปลี่ยนทำไมทำไมไม่เอาเหมือนเดิม ซึ่งก็มีเหตุผลต่างๆ นานามากมายที่คนเขาคิดกันนะครับแต่ในวันนี้เองเนี่ยเราจะมาบอกเหตุผลแบบจริงๆให้ว่าทำไมนะครับผมซึ่งเหตุผลนี้เองเนี่ยได้ถูกกล่าวออกมาใน interview ของเควินไฟกี้นะครับผมที่ได้ออกมาผ่านนิตยสาร Empire นั่นเองนะครับสาเหตุที่ตัวของ Miss Marvel ถูกเปลี่ยนพลังเนี่ยนะครับผมก็เพราะว่าช่วงเวลาหรือว่าไทม์ไลน์ต่างๆเนี่ย timing ในเวอร์ชันของ comic กับเวอร์ชันของ MCU เนี่ยมันไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับคือใน comic เนี่ยเราจะแต่งอะไรมามันก็ง่ายไปหมดนั่นแหละเพราะว่าตัวละครที่มีพลังลักษณะนี้เองอ่ะมันก็มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็รวมไปถึงว่าเอ้ยเราอยากสร้างฮีโร่ใหม่ขึ้นมาเนี่ยโอเคสร้างได้เลยถูกไหมไม่ต้องคำนึงอะไรเยอะมาก แต่ในกรณีของ MCU เองอ่ะมันต้องคิดเยอะมากๆเลยว่าเฮ้ยเราจะสร้างอันนี้มาได้ยังไง มันจะมีเหตุผลรองรับอะไรและเราจะปูทางไปสู่เรื่องต่อไปยังไง มันจะสอดคล้องกับเรื่องเดิมไหมเพราะว่า ในจักรวาลหนังในจักรวาลที่แบบเป็นจอภาพยนตร์เนี่ยมันไม่ได้จะแก้อะไรกันง่ายๆไม่ใช่ว่าเฮ้ยเขียนมาแล้วแก้ใหม่ได้เลยถูกไหมก็เรียกได้ว่าอันเนี้ยก็ต้องคิดมาอย่างถี่ถ้วนนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่า timing timeline เนี่ยมันไม่เหมือนกันแล้วก็ช่วงเวลามันไม่เหมาะเจาะที่จะทำให้พลังของ Miss Marvel เนี่ยเป็นเหมือนเดิมแต่เรียกได้ว่าเดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้จากในซีรีส์นั่นแหละว่าทำไมพลังของเธอถึงเป็นแบบนี้แล้วมันจะเป็นอะไรมันเป็นยังไงพลังมันมาจากไหนแล้วก็เรียกได้ว่าจะเป็นเรื่องราวที่ specific ก็คือเฉพาะเลยเป็นเรื่องราวเฉพาะของ MCU เท่านั้นและดูเหมือนว่าจากเรื่องราวในตอนที่สามตอนที่สี่เนี่ยเราก็รู้แล้วนะครับว่าทำไม Marvel เองนะครับต้องการที่จะเล่าเรื่องเผ่าพันธุ์อีกมิติหนึ่งนั่นเองนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าพลังที่ตัวของกามาล่าใช้เนี่ยก็คือพลังของมิตินั้นนั่นก็คือพลังนูนั่นเองนะครับแล้วก็มีการเอาเรื่องราวของเหล่าจินเนี่ยนะครับผมเข้ามาด้วยนั่นเองแต่ที่นี้เองเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าอ่ะมันอาจจะเป็นหนึ่งเหตุผลก็จริงแต่อีกเหตุผลที่น่าจะมีด้วยเนี่ยซึ่งอันนี้ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ร่วมประกอบไปด้วยนะครับนั่นก็คือการที่ว่าเดี๋ยว Marvel เนี่ยจะมีหนัง Fantastic Four อยู่แล้วแล้วก็ตัวของ Reed Richards เองอ่ะก็จะเปิดตัวมาในช่วงเวลาที่ไม่ได้ห่างกันมากและกลายเป็นว่า Reed Richards เองอ่ะจะมีพลังยืดหดตัวได้ถูกไหมถ้ามันเปิดตัวมาตัวละครที่มีพลังซ้ำกันสองตัวในช่วงเวลาใกล้ๆกันอ่ะมันก็คงจะแบบว่าอาจจะดูไม่น่าตื่นเต้นหรืออาจจะบดบังกันและกันได้อันนี้ผมก็คิดว่าเขาก็เอามาคิดในเรื่องจุดนี้ด้วยเหมือนกันแล้วก็เรียกได้ว่ามิตินูนี้เองเนี่ยนะครับผมก็มีอะไรให้น่ารู้ค่อนข้างเยอะเลยนะมันอาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับ Ten Rings หรือเปล่ามันอาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับแหวนของชางชีหรือเปล่าอันนี้เราก็ยังไม่สามารถยืนยันได้เหมือนกันนะครับผมก็เรียกได้ว่าเออก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันถ้าใครยังไม่ดูซีรีส์เนี่ยก็แนะนำว่าไปดูก่อนเลยเราจะไม่ spoil อะไรมากแต่ก็เรียกได้ว่านะครับผมมันก็มี spoil มาหน่อยนึงแล้วในตอนนี้ว่าพลังของเธอเนี่ยมันคือมาจากมิตินูนั่นเองนะครับแต่บอกแค่นี้เองเนี่ยก็คงจะไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอกก็เรียกได้ว่าไปดูกันเองละกันนะครับและนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมพลังของ Miss Marvel เนี่ยถึงถูกเปลี่ยนจากใน comic มาเป็นเวอร์ชันแบบ Green Lantern ในเวอร์ชันที่เราได้เห็นกันในซีรีส์นี้ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมกัน หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม